งเห็ดขอนขาวแบบบ้านๆของเราค่ะ ที่แสนจะอร่อย นี่ เก็บพริกไปแกงเห็ดนะคะ อันนี้พริกต้นของเราไปแกงเห็ดค่ะ ตำพริกแกงเห็ดนะคะ อันนี้เห็ดขอนที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดขอนขาวค่ะ อันนี้เครื่องปรุงที่เราโขลกไว้พร้อมตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของเราค่ะ ลงไปเลย ตามด้วยผงนัวนะคะ แกงเห็ดขอนขาวของเราค่ะ วันนี้ แกงเห็ดขอนขาวแบบบ้านๆของเราค่ะ ไม่ยุ่งยาก นี่แกงเห็ดขอนขาวของเราค่ะ วันนี้แกงเห็ดขอนขาว อันนี้คือชะอมกับยอดแมงลักค่ะ แกงเห็ดขอนขาวแบบบ้านๆกันค่ะ แบบบ้านๆง่ายๆ อร่อย เห็ดขอนขาว เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีในสวนทุกอย่างแล้วเนาะ อันนี้คือแกงเห็ดขอนขาวของเราค่ะ ง่ายๆนะคะเนาะ แกงง่ายๆ สไตล์บ้านๆ แต่อร่อยมาก ตอนนี้น้ำแกงเห็ดของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็ไม่ใส่อะไรเยอะก็แค่พริก หัวหอม ตะไคร้ น้ำปลาร้า ผงนัว นี่คือแกงเห็ดขอนขาวของเราค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคน แกงง่ายๆ สไตล์บ้านๆ คือแกงเห็ดขอนขาวของเรา ปกติบางคนก็จะใส่น้ำย่านางเนาะ แต่ของเราวันนี้ไม่ใส่น้ำย่านางค่ะ เครื่องที่ทำให้อร่อยก็คือหอม หอมที่เราโขลกพร้อมกับพริก จะทำให้รสชาติแกงเห็ดของเรานัวแซ่บ ชิมดูรสชาติ อร่อยมากค่ะ แกงเห็ดขอนแบบบ้านๆ ของเรา เห็ดขอนขาวนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ยอดแมงลักลงไปค่ะ ไม่เยอะ แล้วก็ตามด้วยชะอมค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ก็จะได้แกงเห็ดขอนที่แสนอร่อย แบบบ้านๆ ค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ เนี่ย อร่อยมากค่ะ รสชาติอร่อยมาก ลองทำกินนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ ค่ะ เห็ดขอนขาว แกงเห็ดขอนขาวแบบบ้านๆ ของเราค่ะ ที่แสนจะอร่อย นี่ อร่อยมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมคลิป และก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เราจะได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ มาฝากทุกคนอีกครั้งค่ะ